สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ ซึ่ง สอง ชิ้นนี้นะคะสามารถรับได้เนี่ยผ่านการกด buy นะคะที่ด้านนอกค่ะ ก็คือเรานะคะสามารถกดลิงก์เข้าไปเนี่ยเรากด get ได้เลยค่ะสำหรับการแจกเนี่ยทรงผมอันแรกนะคะที่เป็นทรงผมสีดำแดงเนี่ยเขานะคะจะแจกค่ะในวันอาทิตย์นะคะที่ สี่ มิถุนายนนี้ค่ะ ตอนเวลา แปดโมงเช้านะคะจำนวนทั้งหมดที่เขาจะแจกเนี่ยสต็อกนะคะจะอยู่ที่ สามพัน ชิ้นค่ะ ซึ่งเขามีลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะสำหรับชิ้นที่สองนะคะจะเป็นหมวกสีขาวค่ะทุกคน อันนี้นะคะเขาเนี่ยได้ตั้งเงื่อนไขไว้ค่ะว่าเขาเนี่ยจะมีการแจกนะคะเท่ากับยอดไลค์ที่เขาได้รับค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะยอดไลค์เนี่ยประมาณเกือบ พันห้าร้อย คนแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กันนะ เขาเนี่ยจะได้แจกกันเยอะๆค่ะสำหรับเวลาแจกทุกคนเขาเนี่ยได้ระบุเพียงแค่วันแจกนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะแจกในวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายนนี้ค่ะ จนถึงเช้านะคะของวันที่ สาม มิถุนายนนี้ค่ะ แต่เขานะคะไม่ได้ระบุเวลาไว้นะ เพราะงั้นเนี่ยแนะนำนะคะว่าไปติดตามใน Discord ของเขาค่ะ เพราะเขานะคะก็จะบอกเวลาที่แจกค่ะ แล้วก็แจกลิงก์นะคะใน Discord ด้วยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ